สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมษ Earth ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ 10 ไม้เท้า 6 เหรียญ ราชาถือดาบ 10 ถ้วย The Moon The Empress The Star 6 ถ้วย 10 เหรียญ อัศวินถือดาบ ช่วงนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่กับการเรียน การศึกษา หรืออาจจะการงาน ค่อนข้างที่จะต้องขยันมากๆ หามรุ่งหามค่ำไม่ค่อยได้พักผ่อน แต่ว่าก็คนรอบข้างก็ให้กำลังใจดี บางทีก็อาจจะต้องมีการติวหรือช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า หรือบริวารลูกน้องหรือเพื่อนต่างๆ เพราะค่อนข้างที่จะ ร่วมหัวจมท้ายหรืออาจจะช่วยเหลือกันมาก่อน หรืออาจจะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันสลับกัน ก็เลยจะต้องมีการช่วยกันบ้าง บางทีก็อาจจะมีใจร้อนวู่วาม แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเครียด ค่อนข้างจะกินเยอะน้ำหนักอาจจะขึ้น หรืออาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย การเรียนการศึกษา ช่วงนี้อาจจะมีสอบใหญ่ หรือมีส่งชิ้นงานที่คะแนนเยอะมาก ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวาย พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรืออ่านตำรับตำราเพิ่มมากยิ่งขึ้น อาจจะพักผ่อนน้อย แล้วก็อาจจะมีไปช่วยติวให้กับคนอื่น หรือไปสอนคนอื่น หรืออาจจะ แบ่งปันเงินเพื่อให้เขาไปติวเพิ่มเติม สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนหรือศึกษาอยู่หรืออาจจะเลือกในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศิลปศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ สหกิจวิทยาการ การเงิน การบริหาร การจัดการ วิทยาการจัดการ การบริหารธุรกิจและการบัญชี วิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ การงานอาชีพ งานค่อนข้างที่จะหนักจะเหนื่อย ต้องแบกภาระหน้าที่เยอะมาก อาจจะทำงานใน หลายๆหน้าที่หรือ หนึ่งตำแหน่งอาจจะมี งานจับฉ่ายหรืองานเยอะแยะมากมายที่จะต้องทำ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่างานที่ทำ เป็นงานที่เฉพาะทางไม่มีใครทำได้ อาจจะเป็นงานที่ละเอียดอ่อนจุกจิก หรือจะต้องเก็บข้อมูลอะไรมากมาย บางทีก็อาจจะต้องมีการเสียสละช่วยเพื่อนร่วมทีมหรือช่วยคนรอบข้างบ้างในเรื่องของการทำงาน อาจจะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการแชร์ข้อมูลกัน หรือให้ความรู้หรือส่งต่อประสบการณ์ให้กับลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้าง การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการ นักวางแผน นักสารสนเทศ นักเทคโนโลยีสารสนเทศ นักไอที ช่าง วิศวกร นักวิเคราะห์ข้อมูล นัก จัดการงานทั่วไป เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ธุรการ เสมียน นักบัญชี นักการเงิน นักตรวจสอบเกี่ยวกับทางด้านงบประมาณ การเงิน งบดุล นักสังคมสงเคราะห์ นักมูลนิธิ นัก บริหารทางด้านสินทรัพย์ทรัพย์สิน การเงิน เงิน รายได้รายรับส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำ หรือเป็นงานประจำ หรือเป็นรายได้ประจำ ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็ไม่มีเงินเหลือเก็บ เพราะว่าเงินส่วนใหญ่จะต้องนำไปใช้ใน การเรียนหรือการทำงาน หรืออาจจะไปช่วยเหลือเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงาน ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเหลือเก็บ ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชคและไม่ควรจะลงทุน โดยเฉพาะในเรื่องของการปล่อยกู้ ไม่ควรจะทำเพราะว่าไม่ได้คืน หรืออาจจะได้คืนทุนมาบ้าง แต่ไม่ได้กำไรเสียเวลาเปล่า แล้วก็รวมทั้งควรจะวางแผนการใช้จ่ายเงิน แล้วก็วางแผนการเก็บเงินให้มากกว่านี้ สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับความเครียดสะสม หรืออาจจะแบบอ่อนเพลียอ่อนล้า เพราะฉะนั้นควรจะแบ่งเวลาการพักผ่อน แล้วก็หมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพบ้าง ในส่วนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด อาจจะพบเจอกันช่วงระหว่างไปผ่อนคลาย ไปพักผ่อน หรือไปท่องเที่ยว หรือไปยังที่ที่ สุขใจสบายใจก็เลยพบปะเจอ คนที่ถูกอกถูกใจค่อนข้างจะคุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่าหรือดูแก่กว่า ค่อนข้างจะใจร้อน มีตรรกะหลักการเหตุผลของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองสูง หรืออาจจะพูดเสียงดัง หรืออาจจะพูดขวานผ่าซาก พูดจาไม่รื่นหูไม่น่าฟัง หรืออาจจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด เวลาหน้านิ่งแล้วก็ดูดุ ดูน่ากลัว ก็ยังไม่ได้คบหาดูใจกัน ยังต้องดูกันไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อย่าเพิ่งใจร้อนวู่วามในเรื่องของ การนำสินทรัพย์ทรัพย์สินไปแปรรูปหรือไปจำหน่าย เพราะบางทีอาจจะ ไม่ได้มูลค่าตามที่ต้องการ แต่ในเรื่องของความรักยังรักใคร่ปรองดองกันดีไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็บางทีก็อาจจะมี อะไรล่ะ เซอร์ไพรส์ซึ่งกันและกัน อาจจะแบบ ไปกินอาหารแล้วมอบดอกไม้ให้หรือมอบของขวัญให้ซึ่งกันและกัน